ຖ້າລຸ້ນຊ່ອງລົມນີ້ແຫຼະ ມັນຈະມີລູກບິດຢູ່ນີ້.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີ ກໍໄດ້ເອົາແບບທຳມະດາ. ແບບນີ້ກໍດຶງເອົາ. ຈະໂລຍແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຍິນ.
ຍັງ.
ຈະໂລຍແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ຍັງຢູ່. ເປັນຈັ່ງໃດຫ້ອງນ້ຳ?
ງາມນະລູກເອີຍ.
ງາມບໍ່? ງາມ ງາມຊ່ຳໃດແມ່ຕູ້?
ງາມຊ່ຳນ້ຳ ງາມຫັ້ນນະລູກເອີຍ.
<laughs> ລອງເປີດເບິ່ງຢູ່ຫະ ລອງເປີດເບິ່ງຢູ່.
ນະ
ຢູ່ໄປພຸ້ນຂ້າງໃນ.
ເອີຍ ເປີດບໍ່ເປັນຊ້ຳບາດນີ້. ໂອ້ໂຫ
ເວົ້າແບບພາສາລະ
ແມ່ນ ໃຫ້ລາວເວົ້າອີກຄ່າວໆ ອ່ະ ລອງໃຫ້ເວົ້າພີ່ນ້ອງເວົ້າ ເວົ້າຢູ່ແມ່ຕູ້.
ໄມ່ດັງເຮົາຢູ່ອະໄລ
ຍັງຕັງເຮົາ
ເອົາ ເວົ້າດັງຢູ່ຫະ.
ເອົາແບບນີ້ລະ
ໃຫ້ໝົດດານີ້ຍອມກັບເດ້.
ແມ່ນຫຍັງອັນນະ ລູກສາວແຕວບໍ່ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງປະຕູລາວ. ໂອ້ ຫຼານຄືເກົ່າລາວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຕັດພາບມາເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ເປັນເວລາປະມານ 3 ໂມງເຄິ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງບໍ່ຊຽງ ແລ້ວກະທາງບໍ່ຕຽງທອງພີ່ນ້ອງເນາະ ນຳກັນສອງຄົນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ລອບເຊົ້າ ຖືວ່າເປັນຕົວແທນໃນນາມສະພານບຸນເນາະ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ທີ່ມອບໝາຍມອບງານໃຫ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ ນະ ວັດປ່າມະຫາວັນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກະຈົບແລ້ວກະມາພີ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາອັບເດດເບິ່ງຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນທາງສາວຝົນອີກຄືເກົ່າເດີມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຈັກໄປຮອດໃສກັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພົບພໍ້ກັນຊ່ວງຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເອົາເນາະ ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍໃນໜ້າທີ່ການງານ ຈັບຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ເປັນເງິນເປັນຄຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາເບິ່ງຫ້ອງນ້ຳເນາະ ຕາມທີ່ມອງໄປໄກໆນີ້ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮູ້ສຶກວ່າຈະໂບກແລ້ວເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ດຽວໄປເບິ່ງຄວາມສຳເລັດນຳກັນອີກມື້ທີສີ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ດຽວຖາມທັງສາວຝົນ ແລ້ວກໍທັງແມ່ຕູ້ພ້ອມຄອບຄົວເພິ່ນ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ດີອົກດີໃຈບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໃກ້ຊິໄດ້ໃຊ້ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນຄັ້ງແລກໃນຊີວິດກໍວ່າໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າບໍ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ວຍ ຖ້າບໍ່ມີສະພານບຸນເຂົ້າມາເຊື່ອມໂຍງ ເຊື່ອມຕໍ່ ຜົນອາດຈະບໍ່ເກີດຮອດມື້ນີ້. ເພາະສະນັ້ນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄວາມສຳເລັດເກີດມາແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງຖາມຄວາມຮູ້ສຶກເພິ່ນນຳວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ດີອົກດີໃຈບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ດຽວລົງໄປພູດຄຸຍນຳກັນເນາະ ມາຮອດຈອດເຖິງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
สบายได้ สบายดี
สบายดี
จะโรยแล้วว่ามื้อนี้
หมดแล้ว
เอาไปยังมาที่ใช้คือบดจะโรย
มาตะขัดใหม่
ขายหน่อไม้ใช้เบิดแล้วบ่หน่อไม้เจ้า
หมดเลย
บ่ได้พ่อทางง่ายเพิ่นเตอหึงแหละพี่น้อง FC ก็ถามหาอยู่เด้ เพราะว่าหลักๆเลยก็มีแต่หน่อไม้หน่อมันนั่นแหละเจ้าหาเนาะ
ไม่ละ
ไล่เท่าไรแล้วมื้อนี้หน่อไม้เจ้า
ไปเช้า
มันยังเคี้ยวยังอะนะ
เขา
เป็นแต่แซ่บแต่นัวแท้ ข้าวเปลือกบ่เอามาแต่ใช้นี่นะ
เลย เก็บมันในทาง
ฮะ
ของเฮีย
ของเขาเจ้าเฮีย
เลย
ก็ได้เก็บเอามาเคี่ยว นึกว่าเคี่ยวในขามใช่หรอบ่แม่นเนาะ โอ้โดยเบิดแล้วมื้ออื่นไปหาอีกบ่
ไปก็มือ
ไปคือมื้อไปขายอยู่ไสมื้อนี่อ้าย
มันโคก
โคกอันนั้นนี่บ่
โคกนี่แหละทาง
โดน มื้ออื่นคันหาได้ก็เข้ามาพี่เด้อมาขายพี่แหละ
มันแหละ
พอได้อยู่ได้กินเด้อ ใช้มันยังในถุงนะ
กิน
ฮะ มันยังนี่
กินงัวเขาให้
โอ้ สินงัว
เขาให้ งัวมันตกตาย
อันนี้เขาเจ้าเอาให้อันนี้เนาะบ่ได้ซื้อเนาะไอ้เนาะ
ไม่ซื้อ
โดยอ้าวดีอกดีใจนำอันนี้ก็อย่ามองข้ามเราพี่น้องเราสู้ชีวิต ในทางครอบทางครัวเรา อันนั้นน่ะลูกชายบ่อันย่างมาน่ะ
มาแล้ว
มานำกันนี่บ่อ้าย
กูไปซื้อน้ำมันดิ
ฮะ
พบซื้อก็ชอบ ใส่เขาหรอ
เดี๋ยวเป็นจังได้เขาเอาให้มันเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
คือยินว่าเอาไปขายบ่แม่นบ่ บ่ได้แม่นไปขายบ่
บ่ได้นะบ่ได้ขายนะกินนะ
เอาไว้กินใช่บ่
เอาไว้กิน นกจ้านกก็กิน
คือยินเขาเจ้าว่าเอาข้าวเหนียวไปขายว่าซั่น
บ่แล้ว
แต่สิกินก็ยังบ่มีเนาะอ้ายเนาะ
ไม่แล้ว
โดย อ้าวโอเคจ้ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวบ่แซงเอามีถุงยังชีพถุงนึงเอาข้าว เอาอยู่บ่
ไหน
ข้าวเหนียวเอาอยู่บ่
เอา
เอาคือเก่าน้อยเนาะ
คือเขา
มื้ออื่นก็ไปหาหน่อไม้
ไม่แล้ว
หลังจากวิทยาไปหาหน่อไม้แล้วสิไปหาหยังบัดนี้
กุดเขียด
กูเครียด โดย บ่ได้ไปหาทั้งสาวแตวบ่ช่วงนี้
บ่ได้เข้าเฮิงเลย
ตั้งแต่อยู่กระตูพุ่นแหละเนาะ
อยู่ตู้พุ่นแล้วนี่บ่ได้เข้าเลยนี่
โดยเอาพี่น้องใช้มาพี่ยับมาพี่เจ้านะ ก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นเข้าทาง มีเตี้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าไปขายเด้อ
โดย
ยันว่าสิดอก ยินเขาเจ้าเว้านะแต่ว่าบ่ได้ขายเพิ่นบ่
บ่เคยขายเทื่อเด้มีแต่กินจะกินก็ยังบ่พอ
อันยินเขาเจ้าว่าเอาเข้าไปขายในไผใช่บ่
น้องชายเอาเด้
น้องชายบ่
น้องชาย
แล้วขายแท้บ่
ขายแท้น่ะ
น้องชายเจ้าเป็นคนขาย
เขานี่ฮะ เขาเป็นเฮ็ดเขาเป็นเฮ็ดนาเขาเป็นขายแบบนี้
บ่อันเจ้านั่นขายข้าวอันผู้ใหญ่เอาให้บ่
บ่ได้ขาย บ่เคยขายเทื่อนะ
มีแต่เอาไว้กินใช่บ่
ให้กิน
ยันว่าสิดอกเอาไว้กินได้เด้อ
เลย
ข้าวห้าโดข้าวเหนียวเด้อ เพราะว่าเป็นอยากให้อยู่กินเป็นสุขหั่นแหละทางครอบครัวเจ้าหั่นเด้อ
นั่นแหละ
เด้อเอานมมือเอาข้าวสารเพิ่นอ้ายอะ เอานี่แหละเนาะย่างมาซื่อๆก็ แบ่งกันพี่น้องเฮ็ดจังใดโดยอ้าย
ใจ
ไปอยู่ดีไม่แห้งสบายดีอ้ายโดยเอาคันว่ามีหน่อไม้ก็เอามาขายไปเด้อ
อืมอืม เออ
เอาบ่ หยอกเราพี่น้องเนาะก็ได้ยินคร่าวๆถามเพื่อความแน่ใจแต่ว่าเราก็ หลักๆเลยก็ข้าวน้ำจำปานี่ครอบครัวเรานี่สิหากินก็ยังลำบากเลยพี่น้องถ้าเฮามงจึกดึกๆเนาะ ซอยกันไปพี่น้องข้าวจำนวน5 โลเป็นข้าวเหนียวทางเมเต้เนาะพี่น้องเนาะที่ได้เพิ่นมอบหมายทางบ่เสียง มอบให้ถือว่าเป็นอีกครอบครัวหนึงลูกเต้าเราก็หลายแล้วก็ลูกก็น้อยอีกนะพี่น้องเนาะ เอาไปเดี๋ยวเข้าไป เบิ่งพุ่นก่อนบัดนี้เนาะห้องน้ำ มันหยังบาดนี่คือลายอุ้ยถ้วยอยู่คืออัน นี้แท้เนาะ เห็ดแบบนี้ก็คักคือกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นหยาบๆนะ <laughs> คักอยู่เนาะพ่อเนาะ <laughs> เอาหัวหยอกหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาบุญน้ำกันมื้อนี้ก็กลับมาช่วง ค่ำๆในจักหน่อยเนาะ เบิ่งความสำเร็จน้ำกันอีกทีนึง โอ้มันตะปูเรือบ่พ่อนี่นะ
เออแม่นแหละ
โอ้ เรือลายอยู่เนาะ เอาสบายดีแล้วพอเด้อช่วง ค่ำๆแรงๆ
โดย
หรือว่าปั่นโบกอันนี้เนาะ ข้างในเรียบร้อยแล้วบ่นะ
แม่นแหละ
โอ้เนาะเด้งแบบนั่นนี่เนาะนี่เนาะ บานก็อันนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ได้สะโคกเนาะ มือนี่น่าจะได้เท พื้นมือนี่ โอ้เป็นเบิดอันนี้เนาะยังอันนี้ เรียแท้นี่บ่ สมว่ารื้อมากนี่โดดแล้วนี่ สบายดีไหมไทย
โดยสบายดี
จักก่อนเนี่ยชาวเป็นยัง
<laughs>
ให้อันเพตโลไปยังมามัด บ่มีวะ
เหือบ่ค่อยออกวันใด
ฮะ
เหือบ่ค่อยออกวันใด
เฮือบ่ค่อยออกบันได
โดย
เดี๋ยวบ่ได้ใส่
โดย
อันนี้ลื้อซอยทั้งประตูเราบ่นี่นะ
โดย ไปเฮ็ดแล้วสิหัวอ่อนเลย
แต่ว่าซอยกันเนาะ
เดี๋ยวเอาน้ำมาจับเราสิกูไปใส่ทางเล่ามันเนี่ย ทางประตูมัน
ยินแม่นยินเราเว้าอยู่ ยินเราเว้าว่าคืออันนี้อยู่ เอามันออกรถตัวนี้กะ แต่ว่าต่อเฮ็ดอัน นี้บ่จัก ตอนนั้นเลยต่อออกแล้วบ่เนาะ ตะปูนตัว
นั่งด้วย
โอ้ทางสาวพลอัน พี่ก่อนเด้อสาวพลเด้อ โดยน้องอ่ะพอกันค่ำๆแน่
โดย
พอดีไปเอาบุญมื้อนี้ ทอด กฐินหรือว่ากฐินใหญ่ ในรอบปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
โดย
อยู่บ้านนี่เพิ่นเคยมี กฐินคือกันอยู่บ่
อยู่บ้านนี่บ่มี
กฐินพระป่าจังซี่ได้
โดย
บ่เคยมีบ่
เพราะว่าเป็นวัดบ้านน้อยเพิ่นเลยบ่ได้ค่อยเฮ็ด
คันสิว่าก็บ่มีศรัทธาเนาะ
โดย
บ่มีศรัทธาเป็นเจ้าภาพ กฐินหรือว่าพระป่า บ่เคยมีจักเทื่อแม่นบ่เนาะ
โดย
เอาที่ว่าศาลาที่เพิ่นข้างไอ้สร้างโครงห้างจังซี่นี่เพิ่นเก็บทุนใน หมู่บ้านนี่บ่เฮ็ดอันนี้นะ
แม่นบางทีเพิ่นเฮ็ดแต่บุญกองข้าว
บุญเดือนสามบกไม้สามคำแบบนี้เนาะ
โดย
ได้เงินจำนวนนั้นแล้วก็มา
มาสร้างวัด
สร้างวัดวาอารามเนาะ
โดย เก็บเงินกันเก็บ ว่าครอบครัวหนึ่งแสนหนึ่งหรือว่าครอบครัวละแสน
โดย ครอบครัวละแสนกีบเนาะ
โดยแล้วก็มาสมทบกันว่าได้เท่าใดก็ มีงบเท่านั้นก็มาเฮ็ดเท่านี้ก่อน
เอาเฮ็ด
ถ้าบ่มีงบก็คือแบบนี้แหละหยุดไปก่อน
ตามงบตามประมาณเนาะ
โดย
คือว่าอันทางวัดนี่ก็มีญาองค์หนึ่งบ่
โดยเพิ่นมาอยู่แล้ว
ญาแล้วก็บ่แม่นญาในบ้านนี่เนาะเพิ่นมาแต่ไสก่อนเนาะ
โดย บ้านเพิ่นอยู่ทาง แถวยังน่ะที่เพิ่นอยู่น่ะแต่ว่าเพิ่นมาอยู่แถวนี้หลายปีแล้ว
อันบ่แม่นคนจำปาสักคุณบ่
น่าจะอยู่แถวนั้น
อ๋อคนจำปาสักนี่ต้องแม่นทางนี้แหละนี่แม่นบ่
บ้านเพิ่น โดย
เออบ่เคยมีจักเทื่อเนาะ
โดย
หนึ่งมาเป็นบ้านบัดน้อยแน่แล้วก็ เพิ่นฮ้องว่า คนที่สิเข้าถึงนี่มันก็ยากเนาะ
โดย
โดยเอาเนาะ เอาเนี่ยมาเบิ่งอัน ห้องน้ำห้องในเนาะใกล้เลย
โดย
โอ้มื้ออื่นนี่ช่ำบ่จักอันนี้เนาะ มื้ออื่นหรือมื้อฮื้อเนาะคันว่าเปิดใช้งานกัน
โดย
เดี๋ยวเบิ่งความสำเร็จนำกันอีกเนาะ โดย เอาเดี๋ยวอันนี้บ่เชียงซื้อมาฝากเด้อ
โดย
หมากไม้กับปลากระป๋อง
โดย
เนาะแต่ว่าทางสร้างบ่ได้ซื้อน้ำมาซั่น คันว่านั่นก็ แบ่งปลากระป๋องให้เพิ่นก็ได้จักคนละป๋องก็ได้เนาะ
โดย
เฮามีหลายจังให้หลายเฮามีน้อยจังให้น้อยดีกว่าเฮาบ่มีน้ำจิตน้ำใจเนาะเพิ่นเฮา
โดย
อันนี้ก็จังเพิ่นเฮาบ่บุญกุศลจังเกิด เฮามีอยู่แต่ว่าบ่ให้นี่ บุญกุศลนี่เกิดอยู่บ่เนาะ
บ่
เอาเป็นนี่ได้คือว่าบ่เกิด
เพราะว่ามีอิหยังก็บ่ได้แบ่งปันคนอื่น ก็ มีหยังก็คือแบบเว้าง่ายๆก็คือแบบคนโลภอยากได้หยังก็คืออยากได้แต่คนเดียว
คล้ายๆว่าคน เห็นแก่ได้เนาะ
โดย
คำว่าเห็นแก่ได้เห็นแก่ตนเห็นแก่ตัวนี่คือเป็นคนที่ จิตใจนี่แคบเนาะ
โดย
แล้วก็บุญกุศลนี่สิเกิดยากเพราะว่าบุญกุศลเกิดนี่คือเพิ่นฮ้องว่าการที่ให้ทาน
โดย
ให้ไปแล้วบ่หวังหยังให้ไปแล้วมีความสุขความเจริญ ให้น้อยหรือหลายก็เป็นบุญกุศลเบิดเนาะน้องเนาะ
โดย
นี่คือเป็นภาพจิตใจในการให้พี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องก็แบ่งให้ทั้งสร้างเพิ่นมานำกันจักคน
สาม
สามคนคือเก่าเนาะ
โดย
โดยนั่นแหละแบ่งให้เพิ่นนำ เป็นหยังมื้อหน้ามื้อไหนจังมีก็จังอันนี้อีกพี่น้องเอ้ย ใช้ไรอยู่บ่ บ่แม่นตอไม่รู้บ่นั่นน่ะ ฮะ
โอ้โหกันลองยังน้องดูเขา
โอ้ โดยเอาเดี๋ยวอัน เอาไปไหว้คนก็ได้ละมันได้จังเอาให้เพิ่น เอ็ดเอาหนึ่งสอง อู้
ตั้มมันตานะอยู่ใน
ฮะ มันมีต่อบ่
ตาเอาขนาด
ตาบ่
โดย
ได้บ่ ได้เบิ่งสิโจมซอยอะ เบิ่ง ออกกำลังกายตอนแรงก่อน
ออกแล้วได้แล้ว
ได้บ่
ไม่น้อย
ฮะ
ไม่ดูสิไปท้ายได้เหมือน
โอ้ไม่รู้นี่โจมขึ้นรถบ่เสียงเด้อ <laughs> โมเมนแล้วนี่ ไม่จิกเนาะ
สุดท้ายสิไม่ดูนะ
โมเมน
บ่แม่นเนาะ
เอาผ้ามาพันมึงอยู่ฮะ ถ้ามันแดงนะใจมันแดงนะแม่นรถ เห็นบ่
ดูวะ
ฮะ เห็นบ่
ดูนี่ไม่ได้
เห็นบ่ฮะ
ดูนะ
ลม
คล้ายๆคือดูนี่แหละ
เห็นบ่ มันไม่รู้มันบ่ดอกนะเนาะ
ไม่ดูมันสิดอกบ่
มันเคย ดูอ่อนเนี่ยไปว่าเปลือกมัน
ปลายมันบ่
เนาะดูนี่แดงนี่
มันเห็นอยู่เนาะ
ตัว ดู มันยุ่งจัก
เพราะว่าคนส่วนหลายเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นสิเอาไม่รู้เฮ็ดละหัวเนาะ
โดย
แม่น
ไปดูนะ
แถวนี้ไม่ดูยังหลายซ้ำ
ดูได้
เห็นบ่เนาะ
โดย
แดงได้เนาะ โอ้เมียนนี่ดอก ไม่ดูหอมกุ้มเลย
ดู
พอไม่ดูนี่
โดย
แต่ว่ามันดอกเลยเนาะ
โดย
บ่ได้หรอกอะ จัดการเลยเนาะ
ไม่ดอกแกนมัน <laughs> แกนไปดอกแกน
เอาไปผ่าเอาเนาะ ผ่าดีนะคือกระเจ้านี่ได้ลูกติ่งลูกหนึ่ง
อันนี้ตัวผ่ากันหญ้าเติบเลยนะ
เนาะ แม่นบ่
เดี๋ยวผ่าตัวนี้มันจะผ่านเนี่ยมัน หญ้ามุ่งนะ
โดยเอาเดี๋ยว
เสียมน้ำเสียม
เอายกไว้เพื่อ
ยกไว้เดี๋ยวเพิ่นสินะ
มีประโยชน์เนาะเพราะว่าไม่รู้นี่มันหายากพี่น้องสมือนี่ เอาไว้ อย่าไปจุได้ เอาเก็บไว้เนาะจะไปผ้าไปเส้น
ไม่
ได้กัน สบายดีเลยพี่น้องเด้ออีกรอบหนึงเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางของน้ำก่อนสักจักหน่อยเนาะไป มื้อนี้แล้วบ่พอ
เออนั่นเลยว่ะ
<laughs>
แล้วแหละ
คาดว่าเนาะ
เออ
เพอมื้อนี้นี่บุนี่น่าจะแล้วมื้อนี้เนาะ
เออ
มื้อนี้ก็ปั่น
มีแล้ว
บุทางอื่นก็แม่น เทพื้นข้างใน
นี่คือ
กับข้างนอกเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าปูนนี่เหลืออยู่สอบเดียวบ่เสียงเบิ่งนี่ เนาะพ่อเนาะ
สอบเดียวบ่
เหลืออยู่สอบเดียวได้
เออสอบเดียวมันจะไล่ตัวเท่
สอบเดียว
ตัวโบกมันกับเบิ้ลเลยดิ
สอบเดียวก็เทพื้นนะมัน
บัดนี้ต้องเอามาเพิ่มอีกจักสอบเนาะ
ไล่ สามเออสองเนาะลุงเนาะสองสอบพอเนาะ สองสอบ
เอาสอบเดียว
ตื่มสองก็เป็นสามเลยดิ
สอบเดียวก็พอตีมันเป็นที่สอง
บ่ทางข้างอ้อมนอกเลยสะ
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่นว่าจะให้ระเบียงหน่อยหนึ่ง
นี่ได้รอบข้างเลยเด้
คนที่ข้างนี่บ่
แม่น
เออ
เออ
แม่นอ้อมเบิดหั่นละ
เออมาซองแล้วแหละ
มันจะไล่ก็ประมาณ20 เซนเลย30เซน
แม่น30เซนซะ พออันนี้ให้มันมีตีนมีอย่างแน่จักหน่อยเนาะ
เออ
เอาเพิ่มอีกสอบหนึงบ่
ซองแล้วขันนอน
สองสอบเนาะ เพราะว่าอยู่ในหันเดียวอยู่สอบหนึงเนาะสมมุติเนาะ
โดย
เป็นสามตอนนั้นแหละ
ทางในนี่ก็สิสอบหนึงเนาะ
เหลือสอบครึ่งแล้วทางนั้น
ทางในสอบครึ่ง ทางนอกที่ เอ้าทางในก็พออยู่ดอกเนาะ มีตะปูนี่เดือนนี่จะอันเก็บไว้ด้วยสะพนนะ
โดย
มันจะได้ใช้งานนี่ หลายอยู่
ยันได้ตอกมันมุ่งไว้ดิ
ฮะ
ว่าเอิ้นเก็บไว้ได้ตอกมุ่งเฮือนนี้กว่า
ตัวเพื่อนใหญ่นี่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวเอาเก็บไว้เนาะ ใช้มาเบิ่งทางในพี่ก่อนปิดบานก็แค่นี้ ไป โอ้เน่นแท้เนาะ ผมว่าของใหม่เด้อนี่
ที่นั่นก่อน
อันนี้ติดแต่จังมุงเหรอ
เช้า
แต่เช้าคุณบ่
ออกมาก่อนประมาณ7 โมง แล้วก็ห่อนทรายห่อนปูน ดูทีมงาน
เออดู โอ้ฝืดไปสิเดี๋ยวคักเนาะ
แม่น แต่ว่า
ปก นี่ ปกตินี่สิอันนี้พี่น้องถ้ารุ่น ช่องลมนี่แต่มันจะมีลูกบิดอยู่นี้แต่ว่ามันบ่มีก็ได้เอาแบบธรรมดา
แม่น
เอาแบบนี้ก็ดึงเอาได้อยู่ แค่นี้เนาะ แจ้งนี่บ่สบาย ได้อยู่หรอกเนาะ
โดย
อันนี้สะโครกตั้งนี้พี่น้อง อาจจะหันสะโครกนี่ติดกับผาตัวนี้เลยบ่ได้ใช้กับประตู อ่างน้ำนี่ เลือกเอาเลยเนาะสิ ใส่มุมนี้บ่ดูว่าจังได เดี๋ยวเจาะพื้นนี่ต้องใส่ตัวนี้ละ เจาะอ่างน้ำให้หลายไปนี่ นี่เนาะ โอ้เพิ่นเฮ็ดคักอยู่เนาะนี่สร้างเนาะ งามพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางในพี่ก็ยังอีกล้านหนึงเนาะ
โดย
นี่ยังบ่ทันได้โบกยังทันได้แล้วอยู่ นะแต่ว่ามันมืดไปหน่อยเนาะ โอ้คิวๆอ่ะไปออกก่อน ของใหม่นี่ ตั้งชื่อแนวใดของน้ำเจ้า
<laughs> มีห้องน้ำมีสื่ออยู่บ่บัดนี้
เอา มีอยู่แล้วบ่เนาะ
<laughs>
เชียงสวรรค์มาสั่นทั้งนั้น <laughs> ชื่อสวรรค์ก็อีกชื่อก็อีกพี่นั่นเนาะเอาชื่อใหม่ได้ซะ <laughs> เอา ว่ากันไปพี่น้องเนาะใช้ไม่ตู้เด้
ไม่รู้เพิ่นอยู่
อันไปเอิ้นไม่ตู้มาพี่อยู่ไปมาถามมันทางไม่ตู้แล้วกันว่าเป็นจังไดได้ห้องน้ำใหม่เลย โอ้ให้ได้ทางนั้นก็เนาะ งามงามเอาเนาะ มาเทดึงออกมาประมาณ30 เซน นั่นว่าจบบัดนี้เนาะ อันจบจากนี้แล้วอันได้ต่อเวียกอีกอยู่บ่พอ
เมื่อคันว่ามีเวียกแล้วก็ต่อได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่า ไผบ่าวเตียงทองบ่หรือไผเพิ่นถามว่าสิต่อ เฮ็ดตั้งเสาเรือนเสาแตวนี้ว่าคันว่าแล้วแล้วมื้ออื่นแล้วสิเคิงหั้นนะ
อ๋อ แม่นเพราะว่าอัน
เจ้า
มือวันจันทร์เนาะ
ตั้ง
มือวันจันทร์นี่ตั้งเนาะ
แม่น
และมือต้องเป็นมือเคิงเนาะ
แม่น
เคิง
ถึง
เทอันนี้ไว้เนาะ
หน้าดินแล้วก็เทไว้ถ้าทีมงานมาเบิดก่อนเพราะว่าคนสิเข้ามาเพิ่มอีกสองเด้ ช่างสิเข้ามาเพราะว่าอยาก ให้มันแล้วไว
โดย
ก็
เอาเดี๋ยวถามมันรอทางบ่เตียงเพิ่นมาเนาะเพิ่นยังสิเข้ามาอยู่ว่าจังใด
โดยแม่นๆตัวนั้นแหละ
มาพี่มีตู้
มาใกล้ๆเพิ่นพี่
สิถามของ
ละ
แง่หัว
จะโรยแล้วบ่
บ่ได้ยิน
ยัง
จะได้
จะโรยแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ เป็นนี่ได้ห้องน้ำ
งามนะลูกเอ้ย
งามบ่ งามงามซำใดมีตู้
งามช้ำน้ำงามมาแล้วลูกเอ้ย งามกว่านั้นกับ
<laughs> บ่
อะไรจะบุญแล้วก็ช้ำแล้ว
โอ้สิได้ใช้ห้องน้ำแล้วบัดนี้เด้อ
งามนะลูกเอ้ย
บ่ต้องออกไป เข้าป่าเข้าดอนมุนหัวมุนหยังบัดนี้ ลองเปิดเบิ่งอยู่ฮะ ลองเปิดเบิ่งอยู่
ละ
อยู่ไปหุ่นข้างใน
เฮ้ยเปิดบ่เป็นครับบัดนี้โอ้โห
ละ โอ้ย โอ้ขาดลูกเอ้ย
<laughs> คักบ่ อ๋อแสดงว่าอยู่ใกล้ยังบ่ทันได้มาเบิ่งจักเทื่อนี่เนาะ
เต็มใจ
บ่ได้มาใกล้ญาติ
เต็มใจไม่แล้ว
เต็มใจบ่
มันงามพอ
โอ้ <laughs> คักเนาะมีตู้เนาะ งามๆเนาะบัดนี้
งามแล้วลูกเอ้ย
แต่ว่าอันพืชนี่
ฉันไปป่ายุ่งครบอันนี้ใครแน่อะไรเลย
แม่นบ่ <laughs> ยุงกัดยุงครบเนาะ กับอาบน้ำอาบในแล้วมันหนาวเนาะ
อาบน้ำสบายฉันอาบน้ำเลยไปคอเฮือนนั่นไปคอเฮือนนี่ ไปกินนั่น อันใดร้านแน่อันใดอันน้ำแน่
จักสิอุ้มหลานแน่หาบน้ำแน่
แบกกัน กูโก้อะไรเจ็บแอวแนวกู
โอ
ไม่เอาใคร
<laughs> เออ
ว่าดีก็ยังไม่ได้ดีด้วยแอวนี่เลยยังเจ็บอยู่ลูก
โดย เอาเนาะมื้อนี้ยังบ่ทันสำเร็จมื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นแน่นอนเนาะเดี๋ยวพร้อมหน้าพร้อมตาเดี๋ยวเฮาสิถามอีกทีนึงเด้อมีตู้เด้อ อัน คำก็เดียวคำว่าดีใจนี่อันภาษาลาวเทิงนี่เพิ่นเว้านี่ได้บ่
แต่อีกไม่หยุด
ฮะ ให้สะพลเอาพี่ก็ได้สะพล
เราบ่ค่อยได้ยิน
เดี๋ยวอันมาพี่ก็ได้ อย่างฮู้นะอัน ว่าคำว่าดีใจที่สุดในครอบในครัว
ดีใจแล้วแม่เนี่ยเต็มใจเลย
ดีใจในที่สุดในครอบในครัวนี่ให้เว่าภาษาลาวเทิงอันลองเว้าให้ไปตู้แล้วเว้าไหม
มาจากไหน
ก็แต่ว่าดีใจก็ว่าดีใจคือแบบนี้แหละเพราะว่า
เอาแบบเดียวกันบ่ซะ
โดย
เออ
แบบมันก็มีแบบเดียวลูกแบบต่างก็มีแต่ว่าแบบเดียว
อ๋อ
แม่นบ่แบบเดียว
โดย เนาะ
ก็ว่าดีใจก็ว่าดีใจ
แบบคล้ายๆแบบ บ่คิดบ่ฝันจังซี่นะแบบมันทำนองแบบนี้กันแบบเดียวกันบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้แบบนี้ แล้วก็ต่อไปนี่สิบ่ได้แล่นเข้าป่าเข้าดอนคือได้ว่าที่สิบ่ได้มียุงกัดก้นอีกแล้วแล้วว่าน้อย
ฉันยุงกัดก้นเลย
อย่าให้เราเว้าแบบภาษาเราเทิง
แม่นให้เราเว้าอีกก็เข้าอ่ะลองให้เว้าพี่น้องว่าเข้าเยี่ยมไปเถอะ
เอ้ ไม่ดังเราอยู่อะไร
ยันตังโบร
เดี๋ยวฟังเออ
ยันตังโบรไปน่ะ
เอาว่าดังอยู่ฮะ
เอา แบบนี้ละดัง
ให้หมดดานนี่ยองกลับนี่ หมดดานจะยองกลับก่อนเลยเนี่ยไม่ได้กัดยองก็เลย คันเข้าป่าเลยมันกัดก่อนหัน กันยองไง
มันภาษาลาวได้เนาะ
การยองอันกัดมันตอดนี่
เอาแบบนี้บ่เนาะ
เอาดานนี่
อันเอาแมงดังเราเอฟ
เอาตั้งเบราใช่นี่ ตั้งเบรากันหมดดอนจะกันยองกลับ
เออ
ก็ไม่ได้เข้าแล้วก็มันไม่ได้กัดกันยองไงแต่มันกลับนึง
โดย
แต่มันครบแล้วมันบ่ครบบ่แม่
มันไม่ได้ครบนึงไอ้คนไม่ได้เข้าเลย
เออ
โอ้ยเฮาก็ได้นิดนึงเลยซะ
อันนี้ คันอยู่ป่าแล้วมันก็ครบอัน
จะ
โชย โด
เอาโอเคชามิตู้เด้อมื้ออื่น จังมานํกันอีกเทื่อนึงเนาะทางพ่อโนว่าน่าจะแล้วมื้ออื่นนี่ มาเบิ่งความสำเร็จนำกันแล้วก็จังถามความรู้สึกนำกันอีกเทื่อนึง
บัดหมดดอนจะปฏิชันกับโรกับมันนะเนี่ยใครแน่ โรก็ตะบัดกับนี่ก็ฉันก็ตะบัดกับ หมดห้องนี่เยอะ
แม
ฉัน่เข้าป่าแล้วก็งูก็ครบลูกเอ้ย
ยุงตอนรอบแรกยุงเนาะแล้วก็บ่สะดวกสบายอีก
อันนี้มันสบายเลย ไปฉันกับบุมีมันแฟนนะฉันหาข้อดอนน่ะ ไปฉันก็กับ
เอาขอบใจละลายไปตุโอ้ยเนาะ เอาเพื่อความเฮฮาเพราะเฮาเว้านำผู้เฒ่าผู้นี่มีความสุขได้สำหรับทางบ่เชียงนี่แล้วเว้านำมันอายุก็คือทางสาวพลก็เว้าอีกระดับหนึง แต่ว่าเฮาเว้ากับผู้เฒ่านี่เฮาเว้าความสุขความสนุกเฮฮาเพราะว่า มันสุดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามื้ออื่นมีแต่ว่าเบิ่งความสำเร็จนำกันอีกเนาะแต่ว่าบ่เชียงยังบ่ทันได้กลับดอกพี่น้อง เข้าไปเยี่ยมยามทางสาวแตวนำกันอีกเนาะอย่างว่ากันอีก นึ่งข้าวแล้วบ่ ยังอยู่
โดย
เอ้าเดี๋ยวมาต่อเบิ่งหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนำกันใส่พี่น้องเนาะคลิปนี้ลาพี่และน้องก่อนก็ได้เนาะ
โดย
ยังบ่ทันได้กลับพี่น้องเอ้ย
โดยสวัสดี
โดยเอ้าตามนั้นเลยพี่น้องเด้อเนาะทางหมู่เชียงก็ลาพี่และน้องก่อนคลิปนี้เดี๋ยวต่อกันในคลิปหน้าเนาะผมขอบใจ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเลยพี่น้องเด้อเนาะอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจพี่น้องเนาะพบกันในคลิปหน้า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ